เรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนพี่เนาะแต่ก็ พี่เหมือนมีประสบการณ์ร่วมด้วย
ค่ะ
เรื่องนี้ประมาณปลายปีที่แล้วปี67เพื่อนพี่นี่เป็นเพื่อนสมัยเรียนตั้งแต่อยู่มัธยมปลายแต่ต่างคนต่างเรียนจบแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันเนาะก็มีเพิ่งมาติดต่อกันเมื่อช่วงโควิด
อืม
ก็โควิดก็ได้คุยกันปกตินี่แหละแต่ส่วนมากจะเป็นการคุยทางแชท ทางไลน์กันมากกว่า ก็จนมาปีประมาณช่วงกลางปี67อ่ะพี่ก็รู้ว่าเขาเริ่มป่วยเหมือนเขาออกโรงพยาบาลเพราะเห็นการเขาโพสต์เนาะว่าเขาอยู่โรงพยาบาลบ้างคือเขากลับไปอยู่ที่บ้านแล้วแหละก็ไม่มีอะไรก็เหมือนโทรคุยกันปกติธรรมดาเหมือนการรักษาตัวก็อยู่ประมาณ
ค่ะ อืม
4-5 เดือนก็กลับไปพักฟื้นที่บ้าน หลังจากที่เขาไปอยู่ที่บ้านเขาก็โทรมาหาพี่บอกว่าเฮ้ยหน่อยกูอยากกินลูกอมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบพี่ก็
ค่ะ
เหมือนว่าก็ส่งไปให้เขาก็ฝากเพื่อนแถวนั้นอะซื้อให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่สิ่งที่เขาอยากกินอะพี่ก็ฝากเงินเหมือนว่าเขาอยากกินอะไรก็ซื้อให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเหมือนเราช่วยเขาได้ก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นห่างไปประมาณ2 อาทิตย์ จนพี่มารู้ว่าเขาเข้าโรงพยาบาลเขาก็โทรมาหาพี่ก็เหมือนการวิดีโอคอลปกติเหมือนกับว่าเราก็คุยให้กำลังใจเขาปกตินี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวมันก็หายดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็คุย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวน้องกูก็จะมาเยี่ยมน้องเขากับเขานี่เมื่อสมัยก่อนนี่ก็คือเขาจะไม่เคยคุยกันเลยนะเหมือนแบบไม่ค่อยสนิทกันแต่ว่าทางครอบครัวนี้ก็คือเหมือนเหลือกันแค่2 คนพี่น้องเป็นผู้ชายคู่ทีนี้ก็พี่ชายป่วยน้องชายอยู่ที่กรุงเทพเขาก็เหมือนจะกลับไปเยี่ยมพี่ชายก็หลังจากนั้นมาปุ๊บประมาณ3 วันเพื่อนพี่ก็โทรมาหาพี่ ช่วงจังหวะที่โทรมาหาพี่เขาบอกว่าเฮ้ยน้องกูมาถึงแล้วนะเว้ยวันนี้มันจะนอนเป็นเพื่อนกูอะไรอย่างเงี้ยมาว่ามึงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้องกูนั่งอยู่ข้างๆเหมือนเขาเอาวิดีโอคอลหันกล้องไปแทนไปหาน้องเขาอะรู้ไหมพี่ไม่เห็นน้องเขาเลยพี่เห็นแค่เขาคนเดียว
อืม
พี่ก็แบบนั่งเหมือนนั่งเอ๋ออะน้องเรียกว่าไหนน้องมึงนี่ไงนั่งข้างกูไงมันยังยกมือไหว้มึงเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอ บอก พี่ก็ยิ้มยิ้มที่ยิ้มยิ้มอะเพราะพี่รู้แล้วว่ามันคือเหตุการณ์อะไรทีเนี้ยพี่ก็ยิ้มเสร็จแล้วจากนั้นอะ มันก็โทรมาหาพี่ทุกครั้งแต่การโทรของมันอะจะไปชอบวิดีโอคอลมาหาพี่และจะโทรมาช่วงประมาณ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนประจำพี่ก็แปลกใจว่าช่วงนั้นอะพยาบาลตามที่ต่างจังหวัดเนาะเขาก็จะไม่ค่อยให้ญาติพี่น้องแบบญาติเป้าอะไรอย่างเงี้ยทีนี้น้องเพื่อนพี่มันจะบอกว่ามึงรู้ไหมโรงพยาบาลนี้ดีเว้ยมัน เหมือนแบบให้น้องกูเฝ้าได้แค่คนเดียวคนอื่นเขากลับบ้านหมดไล่กลับบ้านหมดแต่พยาบาลที่นี่ไม่เคยไล่น้องกูเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็จนประมาณเขาอยู่โรงพยาบาลได้ประมาณ2
อืม
อาทิตย์ แล้วเขาต้องได้กลับไปอยู่บ้าน ช่วงจังหวะกลับไปอยู่บ้านอะหลังจากนั้น มันโทรมาหาพี่มันโทรมาบอกว่า หน่อยมึงรู้ไหมน้องกูตายแล้ว
อืม
พี่เลยบอกว่า กูรู้ก่อนที่มึงจะโทรคุยกับกูอีก
เอ้า
พี่รู้เพราะว่าช่วงจังหวะที่ว่ามันโทรหาพี่ว่าน้องอ่ะมันจะมาหามาเยี่ยมแล้วเป็นวันเดียวกันที่คนแถวบ้านพี่โพสต์บอกว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่มีโรคภัยมึงตายไวจังการเสียชีวิตของเขาคือเสียชีวิตบนรถทัวร์เพื่อจะกลับมาเยี่ยมพี่ชาย
ค่ะ
แต่ว่าบนรถทัวร์ตอนนั้นอะที่กลับมาจากสายมันจะเป็นสายอีสานเนาะมันจะมีช่วงจุดพักรถคือจะให้คนอะผู้โดยสารนะลงมาใช้ห้องน้ำบ้างซื้ออะไรกินบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอเขาจะออกมาถึงมาจาก ที่กรุงเทพ ก็ออกมาประมาณ 4 ทุ่มมั้งมาถึงช่วงแถวโคราช3 ชั่วโมงกว่าเขาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเขาจะแวะพักรถพอพักช่วงพักรถปุ๊บเขาก็ทำกิจวัตรคือทุกคนก็เห็นเขาลงไปปกตินะพอขึ้นไปอีกไปถึงที่บ้านประมาณตี 3:30กับตี 4มันจะใช้เวลา6 ชั่วโมง แล้วทีนี้คือเขาก็จะให้แบบเหมือนมาพร้อมเป็นจุดๆปลายทางแล้วอะก็จะมีเด็กรับรถอะเด็กเดินรถเด็กรถอะไปด้วยเขาขึ้นมาทำความสะอาดทำอะไรอย่างนี้เนาะช่วงจังหวะทำความสะอาดเขาจะเห็นคนนอนเหมือนเอาผ้าห่มคลุมตัวเขาก็ว่าพี่ครับถึงแล้วครับพี่ครับถึงแล้วครับก็ไม่มีการขยับ
ครับ
จนเขาอะตัดสินใจอะกระชากผ้าออกการกระชากผ้าออกปุ๊บเขานอนตัวแข็งแล้ว
ว้าย
จนต้องให้แพทย์กับตำรวจมูลนิธิเข้าไป ก็เขาบอกว่าเสียชีวิตมาได้ประมาณเนี่ยประมาณ3 ชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมงกว่าก็น่าจะเสียช่วงประมาณน่าจะเป็นช่วงโคราช
อืม ครับ
อืม
แล้วทีนี้เด็กรับรถบอกว่าช่วงจังหวะที่อยู่โคราชเขาก็เห็น คนเนี้ยเดินลงไปนะ
อืม
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะเหมือนว่าเขาก็เห็นแบบแต่ว่าเดินลงไปอ่ะเหมือนคนไม่มีชีวิตชีวาเดินลงไปเฉยๆแล้วก็แบบไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้ทำอะไรก็เดินขึ้นบนรถปกติ
อืม
แล้วเขาเป็นอะไรเสียคะ
ไม่มีการ หมอชันสูตรว่าเป็นหัวใจล้มเหลว
อ๋อ
อ๋อก็
หัวใจวาย
ก็คือไปเลย
เหมือนแบบเออ
เฉียบพลันใช่ทีเนี้ยทุกคนญาติพี่น้องเขามารับศพที่โรงพยาบาลแล้วเป็นวันเดียวกันที่เพื่อนอ่ะเขาอ่ะโทรหาหน่อย โทรหาพี่บอกว่าน้องกูจะมาแล้วเป็นวันที่มันวิดีโอคอลมาว่าเนี่ยน้องกูมาเยี่ยมแล้ว
อืม
แต่ทุกคนญาติพี่น้องทุกคนแล้วก็สั่งพยาบาลสั่งทุกคนว่าห้ามบอกพี่ชายเขาว่าน้องชายเสียเพราะว่ามันเหมือนแบบมันจะทำให้แบบบั่นทอนจิตใจพี่ชายที่ซึ่งป่วยอยู่
ค่ะ
จนเป็นนั้นว่าเขาก็ทำพิธีศพอะไรปกติ เหมือนว่าสวด3 คืนแล้วก็เผา ทีนี้แต่ว่าช่วงจังหวะที่พี่ชายเขาอยู่โรงพยาบาลอะน้องชายเขาจะเหมือนว่าไปอยู่เฝ้าไปอยู่ดูแลช่วงประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ถึงตี 2เนี้ยประมาณเนี้ยเขาก็จะกลับแต่การมาคุยมาอยู่เงี้ยก็เหมือนปกติแต่ว่ามันแบบจะไม่ค่อยคุยไม่สนุกสนานเหมือนเดิมเหมือนคนไม่ค่อยมีชีวิตชีวา อะไรประมาณนี้ก็จนพี่ชายเขาออกจากโรงพยาบาลการออกจากโรงพยาบาลญาติพี่น้องมารับทุกคนก็ต้องบอกความจริงว่าน้องชายเสียแล้วเสียวันที่เขามาเยี่ยมที่โรงพยาบาลแล้วหลังจากนั้นคือตัว
อืม ค่ะ
ไอยุทธอะมันรู้แล้วว่าน้องชายมันเสียมันก็เหมือนว่าตรอมใจมันทำใจไม่ได้มันก็ไม่ได้โทรมาหาพี่เลยนะช่วงประมาณอาทิตย์หนึ่งจนวันนั้นประมาณ5 ทุ่มมันโทรมาหาพี่โทรมาบอกเฮ้ยหน่อยแต่การโทรของมันปกติมันจะวิดีโอคอลแต่วันนั้นมันไม่มีวิดีโอคอลหาพี่เลยมันเป็นการโทรแชทธรรมดามันบอกว่าหน่อยกูอยากกินลูกอมกูอยากกินหมูกระทะซื้อให้กูหน่อยนะพี่ก็เลยบอกว่าเออโอเคเดี๋ยวกูจะโอนเงินไปให้ไอ้ทอมอะซื้อให้นะมึงอยากกินอะไรมันก็บอกมันก็แล้วกันเราก็พูดอย่างนี้ทีนี้หลังจากวางสายมันเสร็จแล้วปุ๊บ ห่างไม่ถึง10 นาทีเพื่อนชื่อทอมโทรมาหาพี่บอกว่าอายุตายแล้วนะเมื่อตอนบ่าย 3
อืม
แต่มันโทรหาพี่ตอน5 ทุ่มแต่ไอ้ทอมบอกว่าเพื่อนอะนอนตายอยู่ในบ้านตอนบ่าย 3
อืม
เพราะญาติพี่น้องเอาข้าวไปให้แต่เรียกยังไงก็ไม่เปิดประตูจนเขาต้องงัดประตูเข้าไปก็เห็นนอนตายเรื่องก็จะประมาณนี้ค่ะ
โอ้โหเป็นจิตสุดท้ายที่กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ไหนที่หนึ่งแหละใช่ไหมแล้วปรากฏ
อืม
ใช
ว่า
่
ไปไม่ถึงอ่ะตั้งแต่รถบัสละอันแรกอ่ะ
อืมคือเหมือนถึงว่าอาจจะอยากมาเยี่ยมพี่ชายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม ใช่
แล้วเขาก็ได้มาจริง
มาแล้วก็พี่ชายก็เสียตามไป
ๆโอ
อื้ ม
ค่ะ
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X